สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเมนูสุขภาพเป็นอาหารบุญในช่วงเทศกาลกินเจช่วง 9 วันที่เราจะต้องหาอาหารที่สุขภาพบำรุงสุขภาพในแต่ละมื้อนะคะให้กับทุกท่านนั่นคือเต้าหู้ดำนะคะผัดสี่สหายแบบเจค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนของเต้าหู้ดำผัดสี่สหายนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เต้าหู้ดำผัดสี่สหายแบบเจนะคะก็จะมีเต้าหู้ดำค่ะซึ่งอาจจะหาได้ ซื้อได้ในเฉพาะที่นะคะเช่นที่เยาวราชนะคะหรือว่าจะปรุงเองนะคะ แล้วก็มีผักนะคะผักกาดขาวค่ะ หน่อไม้สดนะคะอันนี้ต้มสุกแล้วนะคะแล้วก็แครอท เห็ดหอมนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือนะคะน้ำตาลทรายและแป้งข้าวโพดค่ะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูวิธีการปรุงเต้าหู้ดำผัดสี่สหายเจค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราจะมาเริ่มต้นการปรุง เต้าหู้ดำผัดสี่สหายนะคะ ตอนแรกเนี่ยมาดูเต้าหู้ดำก่อนนะคะเต้าหู้ดำเนี่ยเป็นการทำขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะซึ่งอาจจะหาซื้อได้ทั่วไปที่เยาวราชนะคะแล้วก็ อาจจะที่ต่างจังหวัดนะคะที่เขามีชื่อในการผลิตเต้าหู้ดำแต่เราก็สามารถทำเองได้อย่างง่ายๆนะคะ ถ้าย้อนกลับไปดู การทำพะโล้เจนะคะเราจะมีน้ำพะโล้ที่ ทำคล้ายๆกับการทำเต้าหู้ดำนะคะท่านอาจจะสามารถแบ่งน้ำพะโล้ออกมานะคะแล้วนำมาต้ม กับเต้าหู้นะคะทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะให้น้ำซึมเข้าไป ในเนื้อของเต้าหู้ก็จะมีลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีจริงๆหรือไม่ได้ทำได้ตามที่บอกนี้จริงๆนะคะเราก็ใช้เต้าหู้ปกติเนี่ยแหละค่ะนำไปทอดก่อนนะคะนำไปทอดรอพักไว้มาใช้แทนเต้าหู้ดำค่ะ ค่ะต่อไปเราก็จะทำต่อเลยนะคะด้วยการนำเต้าหู้ดำเนี่ยมาหั่นนะคะ มาหั่นเพื่อที่เราจะนำไป ผัดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ฉาบด้วยน้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะนำ เห็ดหอมนะคะ ลงไปผัด เห็ดหอมเนี่ยนะคะ เวลาผัดเนี่ยเราจะสังเกตดูได้ที่ว่าเขา สีเหลืองนิดๆนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอม ในที่นี้จะหอม มากนิดหนึ่งเพราะว่ามีกลิ่นหอมของน้ำมันงาด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะนำ ผักนะคะ ลงผัดค่ะ เริ่มจากผักที่สุกยากก่อนก็ได้ค่ะ ก็คือแครอทนะคะ หน่อไม้ค่ะ ค่ะ เราก็จะใส่ กาดไปนะคะ กาดเนี่ยมีโฟเลตสูงนะคะ ก็ มีใยอาหาร ซึ่งเหมาะสำหรับการรับประทานเจ ในเจ 9 วันเนี่ยนะคะ ก็ ต้องหาเมนูบุญ อาหารบุญที่เปลี่ยนไปทุกวันเพื่อไม่ให้เกิดความจำเจนะคะ ถ้าเกิดแห้งไปเราก็ใส่น้ำเห็ดหอมได้นิดนึงค่ะ จากนั้นเราจะใส่เต้าหู้ดำลงไปนะคะ จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ จะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ อาหารเจเนี่ยเป็นอาหารที่ เรียกว่าอาหารต้องศักดิ์สิทธิ์ คนกินต้องใจบริสุทธิ์ก็จะได้บุญ ตามประเพณีของชาวจีนที่ผ่านมานะคะ อาหารเจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชาติใดชาติหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำลงไป ก็เราจะใช้เวลา สักพักหนึ่ง จนกว่า ผักจะสุกทั่วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะมี แป้งมันนะคะ ที่เราต้องละลายน้ำไว้นะคะ เพื่อไว้ใช้ตอนสุดท้ายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งมันลงไปเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ หน้าตาของเต้าหู้ดำนะคะ ผัดสี่สหายหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าน้ำข้นยังไงก็เดี๋ยว ให้เติมน้ำลงไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองชิมดูตามรสที่ชอบค่ะ ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะ หน้าตาของเต้าหู้ดำผัดสี่สหายเจนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้นะคะสำหรับเทศกาล 9 วันในการกินเจนะคะ อาหารศักดิ์สิทธิ์ ใจคนกินที่บริสุทธิ์ก็จะได้รับผลบุญ ที่ได้สะท้อนกลับมานะคะ ค่ะ อัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv วันนี้ขอทุกท่านอิ่มบุญทั่วๆหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ